โรงเรียนบางอำพันวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 191 หมู่ 4 ตำบลบ้านตาล อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ บนพื้นที่สาธารณประโยชน์โนนบุตาขาว หรือบึงบางอำพัน จำนวน 68 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวา แรกเริ่มเปิดสอนเป็นสาขาของโรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคม สาขาหัวทะเล เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยใช้สถานที่เรียนณ โรงเรียนบ้านหัวทะเลผ่องประชาสรรค์ ต่อมาเมื่อวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2535 กระทรวงศึกษาธิการได้อนุมัติประกาศเป็นโรงเรียนเอกเทศชื่อ โรงเรียนบางอำพันวิทยาคม และได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียนแบบเบ็ดเสร็จ และอาคารประกอบ จึงย้ายที่ทำการจากโรงเรียนบ้านหัวทะเลผ่องประชาสรรค์มาอยู่ณพื้นที่ปัจจุบัน โรงเรียนบางอำพันวิทยาคม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีวิสัยทัศน์เพื่อจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของ ดร.จิรัฐิติกาล สุทธานุช ผู้อำนวยการโรงเรียนบางอำพันวิทยาคม มีนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่จำนวนทั้งสิ้น 191 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 23 คน
กระบวนการขับเคลื่อนโครงการ ChoPa&ChiPa Game โรงเรียนบางอำพันวิทยาคม ขั้นเตรียมการ P 1 ประชุมเตรียมความพร้อมคณะทำงานและภาคีเครือข่าย 2. ร่วมกำหนดและประกาศนโยบายการดำเนินงานเด็กวัยเรียนสูงดีสมส่วน 3. กำหนดมาตรการโรงเรียนอ่อนหวานและกำหนดบทบาทหน้าที่และมอบหมายภารกิจ 4. คัดกรองภาวะโภชนาการเด็กนักเรียน ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงคัดกรอง ขั้นดำเนินการดี 1. ประชุมคณะทำงานเพื่อชี้แจงโครงการและมอบหมายภาระงาน 2. อบรมแกนนำนักเรียน จำนวน 9 คน จำนวน 10 วัน 3. กิจกรรม BP แบ่งนักเรียนเป็น 2 กลุ่มดังนี้ ก กลุ่มโชป้า คือกลุ่มเด็กที่มีปัญหาน้ำหนักเกินจำนวน 24 คน จัดกิจกรรมออกกำลังกายตอนเช้าหน้าเสาธงวันละ 15 นาที และเข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ตามที่โรงเรียนบางอำพันวิทยาคมกำหนด จำนวน 1 ชั่วโมง ข กลุ่มชายป้า คือกลุ่มเด็กที่ไม่มีปัญหาน้ำหนักตัวเกิน จำนวน 67 คน จัดกิจกรรมออกกำลังกายตอนเช้าหน้าเสาธงวันละ 15 นาที ช่วงพักกลางวัน 15 นาที และเข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ตามที่โรงเรียนกำหนด นวัตกรรม ChoPa&ChiPa โรงเรียนบางอำพันวิทยาคม ได้นำต้นแบบของกรมอนามัยประยุกต์ใช้ นับว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ทำให้นักเรียนมีความรู้ที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่เหมาะสม เด็กเริ่มอ้วนและอ้วนลดลง และมีสมรรถภาพทางกายสูงขึ้น ทั้งนี้มีปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายของโรงเรียนและชุมชน มีการประกาศนโยบายที่ชัดเจน กำหนดมาตรการอย่างเป็นรูปธรรม ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนเหมาะสมตามกลุ่มเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง